คนที่มีนิสัย วาสนาพร้อมแล้ว คือจำพวกอุคติตันยู เช่นอย่างพระยศกุลบุตร หรือพระสารีบุตรโมคคัลลาเป็นต้น นี่คือจำ ท่านที่เป็นอุคติตันยู คอยที่จะรู้ เข้าใจ ได้อย่างรวดเร็ว พระยศกุลบุตร อยู่ในบ้านอยู่ไม่ได้เมื่อถึงกาลแล้ว บ่นไปว่า วุ่นวาย ก็พอดีไปพบกับพระพุทธเจ้า พระองค์ก็รับสั่งว่าให้มาที่นี่ ที่นี่ไม่ ยุ่งที่นี่ไม่วุ่นวาย พอเข้าไปก็ ประทานพระโอวาท ก็สำเร็จมรรคผลขึ้น ใน ขณะนั้น ถ้าอย่างนี้ก็เหมือนอย่างง่ายๆ ถ้าเทียบก็เหมือนกับ คนเป็นโรคที่คอยรับยาอยู่แล้ว ยาก็พร้อมที่จะ ยังโรคให้หายอยู่แล้ว พอรับยาเข้าไปโรคกับยาก็ ทำหน้าที่ต่อกัน แล้วโรคแล้วก็ระงับไปโดยทันที ไม่ยากอะไรเลย ถ้าอย่างนี้ก็เรียกว่าหมอก็ไม่จำเป็นต้องเรียนมามากมาย คนไข้ก็ ไม่ต้องเป็นทุกข์เดือดร้อนในเรื่องเป็นไข้ พอเป็นแล้วก็ หมอให้ยามานับทานก็หายไปเลย นี่ถ้าเราพูด ขั้นหนึ่งเป็นอย่างนี้ แต่อีกขั้นหนึ่งก็หนักลงไปกว่านั้น หนักลงไปเป็นขั้นๆจนถึง ขนาดที่ว่าโรคไม่ฟังยา ยาจะดีวิเศษวิโสหมอจะมีความรู้เชี่ยวชาญเฉลียวฉลาดขนาดไหน มันก็เข้ากันไม่ได้กับโรคชนิดไม่รับยา สุดท้ายก็ ปล่อยไปตามบุญตามกรรม จิตใจของสัตว์โลกก็เหมือนกันเช่นนั้น ที่คอยรับยาอยู่แล้ว อย่างท่านอุคติตันยู ถัดลงมาก็วิปจิตัญญู แล้วก็มาเนยยะ ที่พอแนะนำสั่งสอนหรือพอฉุดพอลากกันไปได้ อย่าง ที่เราทั้งหลายอุตส่าห์พยายาม ตะเกียกตะกายด้วยวิธีต่างๆหลายครั้งหลายหนทำซ้ำๆซักๆธรรมะก็ค่อยอย่างเข้าถึงใจเข้าถึงใจ เมื่อเราทำไม่หยุดไม่ถอย ธรรมะก็ เข้าถึงใจเรื่อยๆ เอาไปหล่อเลี้ยงภายในจิตใจเรื่องกิเลสก็ค่อยขยายตัวออกไปขยายตัวออกไป ธรรมะมีมากเพียงไรอำนาจก็มาก กิเลสก็มีอำนาจน้อยถ้าธรรมะไม่มีเลยกิเลสมีอำนาจเต็มที่ อยากแสดงตัวยังไงก็แสดงมาเต็มเม็ดเต็มหน่วย ความเดือดร้อน จึงมีมากเพราะกิเลสมันมากมีอำนาจมาก ก่อความเดือดร้อนให้แก่โลกได้มาก เมื่อธรรมะได้แทรกซึมเข้าถึงใจมากน้อยกิเลสก็ค่อยอ่อนกำลังอ่อนอำนาจลงไป ธรรมะก็มีอำนาจลงเข้าไปโดยลำดับลำดับ การปฏิบัติธรรมจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่เราจะพยายาม ให้ธรรมเข้าสู่จิตใจอยู่โดยสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานที่ใดๆ เพราะกิเลส ไม่ได้มีการไม่มีสถานที่เวล่ำเวลา อดีตอนาคตไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งใดทั้งหมด แต่ขึ้นอยู่กับ การผิดการทำของ มันเท่านั้น ฉะนั้นอยู่ที่ไหนกิเลสจึงต้องมีถ้าเราไม่ระมัดระวัง จึงต้องผลิตผลออกมาเรื่อยๆให้รับความทุกข์ความลำบาก การสั่งสมธรรมการประพฤติปฏิบัติธรรม ซึ่งเป็นคู่แข่งหรือเป็นเครื่องปราบปรามกิเลส จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่เราต้องการความสงบสุขภายในจิตใจ ตลอดถึงหน้าที่การงานให้เป็นไปเพื่อความราบรื่นดีงามสม่ำเสมอ ในผลเป็นที่พึงพอใจต้องอาศัยการอบรมการประพฤติปฏิบัติทางด้านธรรมะ เมื่อธรรมะเข้าสู่จิตใจมากน้อยเพียงไร ใจก็จะค่อยเกิดความยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสงบร่มเย็นภายในตัวเองและเห็นคุณค่าแห่งใจและเห็นคุณค่าของตัวเองไปโดยลำดับ ธรรมจึงมีความจำเป็นสำหรับผู้ต้องการความสุขความเจริญโดยทั่วกัน ซึ่งจะควรอบรมให้มีขึ้นภายในจิตใจ ยากลำบากเราไม่ต้องถือว่าเป็นอุปสรรค ซึ่งเคยได้อธิบายมาหลายครั้งหลายหนแล้ว การแก้กิเลสจะไม่ยากยังไงกิเลสมัน ก่อตัวมาตั้งแต่เมื่อไรเราไม่ทราบได้เลย เราไม่ทราบจนกระทั่งว่าปู่ย่าตายายของกิเลสคืออะไร โคตรแท้ของกิเลสคืออะไรไม่ทราบได้ เราจะทำลายกิเลส ซึ่ง ฝังรากฐานลงอย่างลึก เราจะทำลายเอาอย่างใจหวังให้ได้อย่าง ปอกกล้วยมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะกิเลสไม่ใช่กล้วย พอที่จะปอกแล้วเอามารับทานเลยอย่างนั้น ผู้ปฏิบัติธรรม จึงต้องเป็นผู้มี หลักใจอันแน่นหนามั่นคง คือมีหลัก ใจมีหลักใจ หนักแน่นพูดง่ายๆมีเหตุมีผลเสมอ เป็นเครื่องบังคับ ให้ใจ ดำเนินหรือเดินไปตามเหตุผลที่เราพิจารณาแล้วนั้น เมื่อใจดำเนินตามหลักของเหตุผลอยู่โดยสม่ำเสมอ ความชินของใจก็มีด้วย และสิ่งที่จะมาก่อกวนจิตใจให้ได้รับความทุกข์ความลำบากคือเรื่องของกิเลส ก็มีน้อยอยู่เป็นลำดับ นี่ที่ท่านสอนให้ไปอยู่ในป่าในที่สงบสงัด อย่างพระท่านอยู่ พระครั้งพุทธกาลมีจำนวนมากมายที่มุ่งต่อแดนพ้นทุกข์ และประพฤติปฏิบัติตนด้วยวิธีที่กล่าวมานี้ องค์นั้น สำเร็จอยู่ที่นั่นองค์นี้บรรลุอยู่ที่นั่น เรื่อยมาโดยลำดับ ข่าวของท่านมีแต่ข่าวดีๆ ถ้าเรามองดูแต่ผล ก็เหมือนกับท่านล้างมือเปิบแต่เหตุคือการบำเพ็ญของท่านท่านสละเป็นสละตาย มา แทบทุกองค์ทีเดียว ไม่ว่าจะออกมาจากสกุลใดๆก็ตาม เมื่อได้มุ่งหน้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมด้วยความเชื่อความสงสัยต่อพระโอวาทคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ต้องเป็นผู้เปลี่ยนทั้งหมด จริตนิสัยใจคอความ เป็นอะไรมาแต่ก่อน สลัดปัดทิ้งทั้งหมดเหลือแต่ความเป็นนักบวช พยายามดำเนินตนตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนเท่านั้นเอาหนักก็หนักเป็นก็เป็นตายก็ตายอดก็ยอมอดอิ่มก็ยอมอิ่ม ขอให้ได้บำเพ็ญ ธรรมเพื่อความพ้นทุกข์สมความมุ่งหมายเป็นที่พอใจ นี่สาวกท่านดำเนินอย่างนั้น แล้วก็ถ่ายทอด ข้อปฏิบัติปฏิปทานั้นมาถึง จนกระทั่งพวกเรา นี่คือปฏิปทาที่ราบรื่นโดยสม่ำเสมอและเป็นปฏิปทาที่สามารถแก้กิเลสถอดถอนกิเลสออกจากใจได้โดยลำดับไม่ว่ากาลใดสมัยใด เมื่อผู้ปฏิบัติตามหลักธรรมที่พระองค์ท่านทรงสอนไว้แล้ว ต้องได้ผลเป็นที่พึงใจโดยลำดับ คำว่าที่นั่นวุ่นวาย ที่นี่วุ่นวาย จะหมายถึงอะไรถ้าไม่หมายถึงใจ สถานที่เขาไม่ได้ว่าเขาวุ่นวายดินฟ้าอากาศเขาไม่ได้ว่าเขาเป็นทุกข์เป็นร้อนเขาวุ่นเขาวายอะไร ไม่ว่าในสถานที่ใดๆก็ตามก็เป็นสถานที่นั้นๆอยู่ตามสภาพของเขา ผู้ที่วุ่นวายก็คือหัวใจที่เต็มไปด้วยกิเลสเครื่องก่อควรให้วุ่นวายนั่นเองนี่ ที่พระพุทธเจ้ามาสู่สถานที่นี่ที่นี่ไม่วุ่นวายคือพระองค์ท่านไม่วุ่นวาย พระองค์ได้ชำระหมดแล้วสิ่งที่วุ่นวายภายในจิตใจภายในพระทัยไม่มีสิ่งใดเหลือแล้ว สถานที่นี่ไม่วุ่นวายพระยศ แต่พูดถึงชื่อพระยศก็เอายศ เข้ามานี้ว่าที่นี่ไม่วุ่นวายแต่ตอนนั้นพระพุทธเจ้าจะทรงทราบชื่อทราบนามเขาหรือไม่ทราบก็ตามเราก็หมายเอาผู้นั้นแหละ เมื่อเรา ทราบชื่อของท่านแล้ว ที่นี่คือสถานที่นี่ก็เป็นสถานที่บำเพ็ญเพื่อความไม่วุ่นวาย สถานที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ในเวลานั้นก็เป็นสถานที่ฆ่ากิเลสทำลายกิเลสไม่ใช่เป็นสถานที่สั่งสมกิเลส เป็นสถานที่ไม่วุ่นวายกับอะไรนอกจาก จะบำเพ็ญเพื่อระงับดับกิเลสภายในจิตใจเท่านั้นถ้าพูดถึงสถานที่ก็สถานที่นั่นเป็นที่บำเพ็ญ เป็นที่ ระงับดับกิเลส ซึ่งเป็นตัววุ่นวายให้สงบระงับลงไปโดย ลำดับจนกระทั่งถึงความราบคาบแห่งกิเลสไม่มีเหลือภายในใจ แม้พระทัยของพระพุทธเจ้าก็เป็นพระทัยที่บริสุทธิ์พุทโธทั้งดวงแล้วไม่ใช่ พระทัยที่ยุ่งเหยิงวุ่นวายฉะนั้นจึงเรียกพระยศเข้ามาสู่ที่นี่ที่นี่ไม่ ยุ่งเหยิงที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่เดือดร้อน สั่งสอนธรรมแก้ความเดือดร้อนวุ่นวายเข้าไปที่จิตใจ จนถึงกับผู้นั้นได้รับผลเป็นที่พอใจโดยลำดับลำดับนั่น นี่เป็นเหตุให้เราทั้งหลายได้คิดถึงเรื่องความวุ่นวายมันอยู่สถานที่ใด ถ้ามาอยู่ในหัวใจของเรานี้ไม่มีที่อยู่ เมื่อความวุ่นวายที่ก่อกวนอยู่ภายในจิตใจสงับดับลงไปด้วยการประพฤติปฏิบัติของเราแล้วความสงบเย็นใจก็เกิดขึ้นที่นั่นก็ไม่วุ่นวายแล้วที่นี่ ไปที่ไหนก็ไม่วุ่นวายเมื่อหัวใจไม่วุ่นวายแล้วอยู่ที่ไหนอยู่เธอไม่วุ่นวายทั้งนั้นสบายไปหมด มีใจดวงเดียวเป็นตัวก่อเหตุให้เกิดความวุ่นวายใจนั้นมีสิ่งที่จะพาให้เป็นตัวก่อเหตุไม่ใช่ใจ เฉยๆแล้วก่อเหตุขึ้นมา สิ่งที่แทรกสิงอยู่นั่นคือสิ่งวุ่นวาย เมื่อเข้าไปสิงในจิตใจของผู้ใดผู้นั้นก็ต้องวุ่นวาย การแก้กิเลสหรือการแก้ธรรมชาติที่วุ่นวายนี้จึงแก้ลงที่ ใจนี้เอง ด้วยข้อปฏิบัติ เห็นท่านสอนให้กำหนดพุทโธธัมโมสังโฆเป็นเครื่องบริกรรมเพื่อจิตได้สงบระงับในขั้นเริ่มแรก นี่ก็คือเพื่อระงับความวุ่นวาย และต่อไปมันวุ่นวายกับเรื่องอะไรนี่ปัญญาจะออกเดิน วุ่นวายกับเรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องรสเครื่องสัมผัสอะไรเข้าใจว่าอันนั้นดีอันนั้นชั่ว อันนั้นเป็นยังไงบ้างพิจารณาคลี่คลายดูให้เห็นตามความเป็นจริงของสิ่งนั้นๆแล้วย้อนเข้ามาสู่จิตใจผู้ไปสำคัญมั่นหมายกับสิ่งนั้นสิ่งนั้นว่าเป็นนั่นเป็นนี้แล้วเกิดความวุ่นวายขึ้นภายในตัวเอง ให้เห็นชัดเจนทั้งภายนอกภายใน ใจก็สงบระงับลงไปได้นี่การแก้กิเลสแก้ความวุ่นวายแก้ที่ตรงที่ความวุ่นวายอยู่นี่เองคือใจ แก้ไม่หยุดไม่ถอยมันจะไปที่ไหน มันก็ระงับดับลงไปได้ อย่าลืม อย่าหนีจากจุดนี้ วัฏจักรก็คือจิต เรื่องเกิดเรื่องตายเรื่องทุกข์เรื่องลำบากทั้งหมดคือจิตอ้าวเอาลงที่นี่เลย ตัวนี้เป็นตัวก่อเหตุ คำว่าคือจิตนี่ก็ คือกิเลสที่มีอยู่ในจิต จิตที่ ยังสำรอกปอกกิเลสออกไม่ได้หมด จึงต้องมีเรื่องไม่พึงปรารถนาขึ้นมา ภายในจิตทั้งๆที่เราไม่ต้องการมันก็เกิดเพราะธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้น จึงลบล้างมาได้ด้วยความสำคัญด้วยความต้องการเฉยๆ ต้องลบล้างด้วยการปฏิบัติกำจัด สิ่งนั้นๆ ด้วยเหตุผลที่ควรได้แก่อรรถธรรม นี่แหละเป็นหลักใหญ่ เอาบำเพ็ญลงไปคำว่าอัตถิอัตโนนาโถดังที่เคยแสดงแล้วให้เด่นภายในจิตใจตัวเอง มนุษย์เราเกิดมาชอบอาศัยผู้อื่นอยู่เสมออะไรๆต้องพึ่งผู้อื่นอาศัยผู้อื่น เวลาเข้าจนกรอบจนมุมแล้วต้องอาศัยเรา พยายามสร้างอัตถิอัตโนนาโถสติไม่มีพยายามสร้างให้มี ปัญญาไม่มีพยายามสร้างให้มีความขี้เกียจพยายามปราบปรามมันลง ไปให้สิ้นซาก ความขยันผลิตขึ้นมามีเหตุมีผลผลิตความขยันมันเกิดขึ้นได้ ความขี้เกียจขี้คร้านนี่ เราเคยได้เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านกับมันเคยมีไหมถ้าเราสร้างโลกด้วยความขี้เกียจ จะเป็นคนมั่งมีได้ไหมความโง่ล่ะ มันทำคนให้แหลมคมได้ไหม คนโง่ทำอะไรให้สำเร็จ ลุล่วงไปด้วย ความน่าชมมีไหมเนี่ย ทำอะไรก็ไม่ทันเขาความโง่ความขี้เกียจเมื่อได้เข้ากันแล้วมัน เป็นอันเดียวกันแล้วทำอะไรไม่สำเร็จ นี่แหละโทษของมันเป็นอย่างนี้ ที่เราต้องการ จะให้เห็นอรรถเห็นธรรมเห็นความจริงของศาสนธรรมที่อยู่ภายในจิตใจของเราดังที่พระเจ้าทรงสอนไว้ เราจะทำวิธีไหนเราจะนำความขี้เกียจขี้คร้านที่เข้ามาเป็นผู้นำทางหรือจะนำความโง่เข้ามาเป็นเครื่องบุกเบิกทางนอกจากมันจะ เพิ่มความ ขี้เกียจเพิ่มความโง่เข้าอีกเท่านั้นไม่มีอย่างอื่น เป็นที่เดินของสิ่งทั้งสองนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งใด ที่จะแก้ สิ่งทั้งสองนี้ได้เราต้องพยายามผลิตขึ้นมา ความฉลาดผลิตได้ พยายามคิด อ่านไตร่ตรองอยู่เสมอ ทีแรกต้องพยายามพักคิดพักค้นซะก่อนเพราะยังไม่เห็นผล จนกว่าว่าผลปรากฏขึ้นมาแล้ว เรื่องความอุตสาห์พยายาม ความบึกบึนหรือความเชื่อความเลื่อมใสความดูดดื่มภายในจิตใจจะเป็นไปเองเพราะผลเป็นเครื่องฉุด เป็นเครื่องดึงดูดให้เป็นไป นี่แก้ลงที่นี่ กิเลสมีอยู่กับใจ เราจะไปคาดไปหมายที่นู่นที่นี่ เป็นความผิดทั้งนั้น กิเลสตัวมันพาเป็นพาคาดพาหมายแล้วไม่ดูมัน คาดว่าที่นั่นจะดีที่นี่จะดีที่นั่นจะเป็นสุขที่นี่จะสบายล้วนแล้วแต่มันหลอกเรา ไปแล้วก็อย่างว่าเพราะตัวนี้มันร้อนไปไหนมันก็ร้อน ตัวนี้มันเป็นทุกข์ไปไหนมันก็เป็นทุกข์ถ้าไม่ดูตัวมันก่อทุกข์ก่อเหตุก่อความวุ่นวายอยู่เสมอภายในจิตใจนี้จะไม่เห็นที่จอดแวะจะไม่เห็นที่แก้ที่ไขจะไม่เห็นที่ระงับดับมันลงไปได้เลยความสงบสุขความเย็นใจจะไม่ปรากฏ ถ้าไม่ระงับดับลงที่นี่ด้วยการพิจารณาที่นี่ ต้องแก้มันที่ตรงนี้มันร้อนที่ตรงไหนกำหนดดูที่ร้อนมันวุ่นวายที่ตรงไหนกำหนดดูมันที่วุ่นวายตั้งสติจดจ่อเข้าไปตรงนั้นให้เห็น ความจริงของความวุ่นวายนั้นมันเกิดขึ้นมาจากไหนความทุกข์เกิดขึ้นมาจากไหนอะไรเป็นสาเหตุให้เกิดทุกข์ ค้นมันลงไปที่จิตนั้นอันนั้นล่ะ มันเป็นสนามรบด้วยดีแล้วเนี่ยความทุกข์เกิดขึ้นก็เอาความทุกข์เป็นเป้าหมายกำหนดลงไปหาเหตุมันเกิดขึ้นมาจากอะไรค้นคว้ามันอยู่ที่ตรงนั้น ความวุ่นวาย ความทุกข์ มันเกี่ยวพันกันอยู่มันเกิดขึ้นมาจากอะไร เกิดขึ้นมาจากความสำคัญมั่นหมายนั่นแหละมันจะเกิดขึ้นจากอะไร ว่าอันนั้นเป็นงั้นอันนี้เป็นอันนี้ทั้งๆที่มันไม่เป็นจิตเจ้าของมันไปสำคัญเองแล้วหลงความสำคัญตัวเองก็ โกยทุกข์ขึ้นมาเผาตนเองให้รับความทุกข์ความเดือดร้อนมีเท่านี้เรื่องสำคัญอยู่ที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นจึงให้ย้อนจิตเข้ามาดูที่จุดนี้เอาเป็นก็ให้รู้ตายก็ให้รู้ให้เห็นความจริงกับสิ่งที่ปรากฏอยู่เวลานี้ มันทุกข์แค่ไหนให้ดูตัวทุกข์แต่ก่อนมันยังไม่เกิดทำไมมันเกิดขนาดนี้แล้วมันเกิดขึ้นมาจากอะไร ตัวทุกข์มันก็เป็นทุกขังแล้วเนี่ยก็เป็นตัวอนิจจังอนัตตาอยู่แล้วดูให้มันชัด นี่แหละเป็นหินลับปัญญากำหนดพิจารณาลงที่จุดนั้น แล้วความเปลี่ยนแปลงมันจะแสดงให้เราเห็นเมื่อสติจดจ่ออยู่นั้นไม่ยอมให้จิตมันคิดไปในทางอื่นซึ่งเป็นการเพิ่มกิเลสขึ้นมาอีก ดูเฉพาะจุดที่มันเป็นนั้นด้วยปัญญาด้วยสติใคร่ครวญดูด้วยดีแล้วนี่ชื่อว่าถูกต้องและเป็นทางที่จะระงับดับทุกข์ลงได้ โดยไม่ต้องสงสัย นี่ท่านดับทุกข์ท่านดับที่นี่ ถ้ามีสติปัญญาแล้วดับได้ ตรงนี้แหละมีความเพียรเราไม่ต้องไปปรารถนา ว่าให้ทุกข์นี้ดับไปเสีย แล้วไม่ต้องไปอยากให้มันดับความอยากนี้เป็นความก่อเป็นสิ่งก่อกวนจะเพิ่มทุกข์ขึ้นมาเมื่อมันไม่ดับอย่างใจหมาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ถูกต้องให้เหมาะสมกับสิ่งที่ปรากฏอยู่คือความทุกข์เวลานี้ก็คือการกำหนดดูให้รู้เรื่องรู้ราวของความทุกข์ว่าเกิดขึ้นมาจากอะไร จะเห็นความจริงทั้งทุกข์ด้วยเห็นความจริงทั้งสิ่งที่ทำให้เกิดทุกข์ด้วยด้วยปัญญาของเรา นี่แหละเป็นสิ่งที่จะยุติความทุกข์ได้และเป็นสิ่งที่ระงับดับทุกข์ลงได้โดยไม่ต้องสงสัยมีจุดนี้เป็นจุดสำคัญ เราไม่ต้อง ไปปรารถนาไม่ต้องไปหมายมันจะเพิ่มทุกข์เอาต้องการแต่ความจริงให้รู้ความจริงดูความจริงให้มันเห็น มันทุกข์ไม่ดับมันจะตายไปแล้วกันก็ให้รู้ มันจะไปไหนวะว่างี้เลย เอาลงให้เด็ดถึงคราวเด็ดจิตไม่ตายไม่ต้องกลัวตาย พิจารณาลงในสนามรบนี้ ระหว่างขันธ์กับจิตนี้เป็นสนามรบของสติปัญญากับกิเลสที่ต่อสู้กัน สติปัญญา กิเลสนั่นเป็นอันหนึ่ง ขันธ์เป็นอันหนึ่ง มันเป็นคนละอย่างละอย่าง ระวังขันไม่ปกติ ขันใดก็ตามไม่ปกติจิตก็กระเทือน ถ้าสติปัญญาไม่ทันจิตต้องสะเทือนไปด้วยเพราะจิตปกติแล้วต้องถือสิ่งนี้ว่าเป็นตนอย่างฝังใจ เพราะอะไรจึงต้องอย่างฝังใจเพราะกิเลสพาให้ฝังแน่ การพิจารณาสิ่งเหล่านี้แยกส่วนแบ่งส่วนออกไปเป็นการถอดถอนกิเลสคือความสำคัญนั้นๆ ให้มันเบาบางไปจนกระทั่งความสำคัญนั้นหมดไป คำว่านั่นเป็นเรานี่เป็นของเรามันก็หมดไม่ต้องบอกมันก็หมดเองเหี่ยปัญญาตัดขาดอย่างนี้เองตัดความสำคัญ ว่านั่นเป็นเรานี่เป็นของเราทุกข์ก็เป็นเราร้อนจะตายก็ยังว่าเป็นเราอีกว่าเป็นของเราอีกเอามาทำไม มันเหมือนกับไฟยังว่าเป็นเรามาเผาเราได้เผาเราทำไม ความร้อนก็รู้ว่าร้อนความทุกข์ก็รู้ว่าทุกข์อะไรจะต้องกวาดเอามาเผาเจ้าของอีกทุกข์ให้มันรู้ว่ามันทุกข์กำหนดดูที่ตรงที่ว่ามันทุกข์ด้วยปัญญาของเรานั่นแหละเป็นความถูกต้อง ตั้งอยู่ให้รู้ว่ามันตั้งอยู่ทุกข์มันเกิดขึ้นขณะนี้มันตั้งอยู่ขณะนี้แล้วมันดับไปขณะต่อไปนั้นแน่ จิตทำไมไม่เห็นมันดับด้วย มันเป็นอันเดียวกันทำไมมันไม่ดับไปด้วยกัน มันคนละอย่างนี่นะมันชัดเจนถึงมันไม่ดับเอามันจะตายไปด้วยกันก็ให้ตายจิตยังไงมันก็ไม่ตายแน่นอน ขอให้มันรู้ตามความจริงอันนี้ นี่วิธีเผาผลาญกิเลสในหลักปัจจุบันธรรม ตามทางของพระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนี้ท่านปฏิบัติมาอย่างนี้ท่านรู้เห็นมาอย่างนี้ได้ผลมาอย่างนี้ ธรรมนี้จะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เพราะกิเลสไม่เป็นอย่างอื่นคือเป็นกิเลสอยู่โดยดี การแก้ไขด้วยศีลสมาธิปัญญา ที่เราบำเพ็ญเราปฏิบัติอยู่นี้จึงเป็นการถูกต้องและเหมาะสมกับการแก้กิเลสดังพระพุทธเจ้าพาดำเนินมา อยู่ที่ไหนก็ตาม อย่าละ จุด ที่ควรแก้ไขจุดที่ควรจดจ่อจุดที่ควรสอดรู้จุดที่ควรพยายาม ให้เข้าใจ คือใจ อาการของจิต จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆถ้ามีการชำระสะสางด้วยข้อปฏิบัติอยู่เสมอ แม้แต่สมาธิก็ยังต้องเปลี่ยนสภาพไปจากความละเอียดเข้าสู่ความละเอียดเรื่อยๆฐานของจิตคือความแน่นหนามั่นคงก็จะแน่นหนามั่นคงเข้าไปเรื่อยๆไม่หยุดไม่ถอย สติปัญญา เมื่อนำมาใช้ก็จะค่อยมีกำลังขึ้นโดยลำดับ ความรวดเร็วของสติปัญญาก็เร็วขึ้นไปโดยลำดับ เพราะฝึกซ้อมอยู่เสมอนี่แหละสิ่งที่จะทันกับกิเลสคือสติกับปัญญา มีมากอย่างไรกิเลสย่อม กลัวทั้งนั้นแหละ ถ้ามีน้อยกิเลสก็เหยียบย่ำทำลายจนไม่ปรากฏสติปัญญาเลย มีแต่นั่งเฝ้าทุกข์อยู่อย่างนั้น ปล่อยให้มันทุกข์มันเหยียบย่ำทำลายบ่นอยู่งั้นบ่นเท่าไรมันก็ไม่เป็นประโยชน์ บ่นมันไปทำไมหน้าที่ของเรามีไงฟาดลงไปให้มัน เห็นเหตุเห็นผลเห็นความสัตย์ความจริงซึ่งมีอยู่ภายในจิตใจของเราดวงเดียวนี้เมื่อเห็นชัดเจนแล้วกิเลสไม่ต้องบอก มันแตกกระจายไปหมดนั่นแหละสู้ปัญญาไม่ได้ นั่นแหละเราถึงจะได้เห็นชัดเจน ว่าอะไรมันเป็นกิเลส อะไรมันเป็นกงจักร อะไรมันเป็นตัวเกิดตัวตายตัวทุกข์ตัวลำบากทั้งหลายนี้อะไรเป็นตัวยุ่งเหยิงวุ่นวาย ที่ไหนเป็นที่เดือดร้อนที่ไหนเป็นที่วุ่นวาย เมื่อทราบอย่างนี้แล้วมันรู้เพราะตอนนั้นความเดือดร้อนวุ่นวายมันหมดเพราะกิเลสตัวก่อกวนให้เดือดร้อนวุ่นวายมันหมดไปด้วยอำนาจของปัญญา นั่น หมดทุกข์ หมดที่ใจ กายมันจะมีก็มีเรื่องของมันจะเป็นอะไรไป มันมีอยู่ของมันอยู่จนกระทั่งวันหมด วันสลายนั่นแหละ เดี๋ยวแสดงนู่นเจ็บท้องปวดหัวเจ็บนั้นปวดนี้อยู่นั้น เรื่องของมันว่าไง เราจะไปสำคัญมัน ให้เห็นตามความจริงของมัน เราจะไม่เดือดร้อน ถึงคราวจริงมันก็เป็นอย่างนั้นนี่ เห็นชัดตามเป็นจริงอยู่แล้วมันจะแตกก็แตกยิ้มใส่กันเนอะจะว่าไง มันไม่มีอะไรที่จะมาทำลายจิตใจได้ การตายของธาตุของขันธ์การสลายของธาตุของขันธ์ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะมาลบล้างจิตใจให้หรือทำลายจิตใจให้ชิบหายไปนี่ มันเป็นเรื่องของเขาทำหน้าที่ตามธรรมชาติของเขา คือทำหน้าที่ตามไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเขาก็ทำของเขาไป ผู้ที่รู้กฎไตรลักษณ์ก็ให้รู้ไปพิจารณาไปให้เห็นตามเป็นจริงไปเนี่ย ก็ชื่อว่าผู้ฉลาดนี่แหละท่านว่ากุศลธรรมมา ให้ฉลาดที่ตรงนี้สวดให้ดีนะกุศลธรรมมา อย่าไปคอยตั้งแต่เอาพระมาสวดเวลาตายแล้วเคาะลงโป๊ะโป๊ะเป๊ะเป๊ะเฮ้ยรำคาญจะตายเรา ตอนยังเป็นคนอยู่ไม่อยากฉลาดเวลาตายแล้วไปเรียกกันมาสวดกุศลากันยุ่งไปหมดกุศลธรรมาก็เท่าเดิมมันแหละ <laughs> ว่าอะไร สวดให้มันถูกจุดสิสวดกุศลธรรมาแปลว่าความฉลาด เรียน เรื่องของตัวให้มันรอบให้มันรู้รอบ ความโง่ก็อยู่ในตัวเองความฉลาดอยู่ในตัวเองผิดขึ้นมาได้อกุศลธรรมามันก็อยู่ที่จิตไม่อยู่ที่ไหนนี่นะ อัพยากตาธรรมมาก็อยู่ที่จิตกุศลธรรมาก็อยู่ที่จิตเนี่ย แก้จิตจน บริสุทธิ์แล้วไม่ต้องพูดว่ากุศลธรรมาก็ไม่สนใจจะพูด เสียเวลาอกุศลธรรมาก็เสียเวลาอัพยาธรรมาก็เสียเวลา อยู่ตามความจริงนั้นสบายดี ตายแล้วไม่ต้องไปหาพระมากุศลธรรมาล่ะถามว่ามันถึงเหตุถึงผลแต่มันรู้จริงๆนะภายในจิตใจนี่ความจริงมีอยู่กับทุกคน พระพุทธเจ้าไม่หลอกลวงโลกนี่พระองค์เห็นก่อนแล้วรู้ก่อนแล้วจึงนำความรู้จริงเห็นจริงมาสอนโลกแล้วมันจะปลอมไปไหน นอกจากจิตใจของเรากิเลสพาให้ปลอมเท่านั้นเองมันถึงปลอมในวันยังค่ำคืนยังรุ่งได้ยินได้เห็นอะไรปลอมไปหมดเพราะกิเลสพาให้ปลอม ถ้าสติปัญญาได้ยังเข้าไปตรงไหนความจริงก็ชัดขึ้นมาชัดขึ้นมาปัญญาเต็มที่ความจริงแสดงเต็มภูมิ ไม่สงสัย นี่แหละเรียนทำจบ เรียนวัฏจักรแก้วัฏจักรจบที่จิต อยู่แสนสบาย เนี่ยท่านว่า โลกุตตรธรรม มันเหนือโลกทั้งที่อยู่ในโลกอยู่ในขันมันก็เหนือขันมันไม่ยอมให้ขันกดขี่บังคับมันได้เหมือนอย่างแต่ก่อน รู้ตามมันจริงมันทุกอย่างแล้วมันไม่มีอะไรจะมาทำลายจิตใจไม่มากดขี่บังคับจิตใจได้เองได้เลยจึงเรียกว่าเหนือโลกโลกคือขันเนี่ย มันเหนือที่ตรงนี้เองโลกุตตรธรรมแปลว่าธรรมเหนือโลก นิพพานังปรมังสุขขังถามหาอะไร ขอให้จิตบริสุทธิ์เท่านั้นกับคำว่านิพพานังปรมังสุขขังอันเดียวกัน สวดไม่สวดว่าไม่ว่าก็อันเดียวกัน พยายามสวดกุศลาให้ตัวเองนะ อย่าไปคอยแต่เอาพระมาสวดกุศลธรรมมายุ่ง ถ้าเป็นพระท่านไม่อยากยุ่งท่านรำคาญท่านไม่อยากไปนอกจากพระหากินท่านจะอยากไปวันนี้คนตายนะ กุศลาอาหารว่างเกิดแล้ววันนี้มันอาจเป็นไปได้อย่างนั้น ถ้าพระท่านมุ่งอรรถมุ่งธรรมท่านไม่สนใจอะไรท่านขี้เกียจยุ่ง เวลาสอนให้กุศลธรรมมาไม่สนใจเวลาตายเอาไปกุศลธรรมใหม่นั่นท่านจะว่างั้นนะเอาละเอวัง